สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดโครงการคิดไซส์ไทยแลนด์ซีซั่นเก้า เฟ้นหาสุดยอดเยาวชนเท่โดยไม่พึ่งการพนัน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิจัดโครงการคิดไซส์ไทยแลนด์ซีซั่นเก้า เวทีเยาวชนระดับประเทศภายใต้แนวคิดเท่ได้โดยไม่พึ่งการพนัน โดยมีรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์ผลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้บริหารระดับสูง เข้าร่วมโครงการณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store งามวงวาน เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังได้ประกาศแต่งตั้งทูตคิดไซส์ไอดอลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนไทย ทางด้านศาสนา ด้านการศึกษา ด้านศิลปะวัฒนธรรม ด้านกีฬาและด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนสร้างแรงบันดาลใจในการทำดีคิดดีและพิชิตความสำเร็จในด้านต่างๆ โดยโครงการนี้ยังได้รับแรงสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทางภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษาอีกด้วยค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ธนวัฒน์นะคะว่าวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
รวมทั้งไฮไลท์ของปีนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ต้องบอกนะครับว่า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือการสร้างสรรค์และจรรโลงสังคมไทยให้ไปสู่สังคมที่ดีนะครับและให้คนทุกคนนั้นมีความสุขสร้างรายได้และสร้างอาชีพให้กับบุคคลทั่วไปในประเทศไทยนะครับและโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าก็เป็นอีกหนึ่งในความภูมิใจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เราได้มีส่วนร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักในโครงการนี้นะครับโดยวัตถุประสงค์สำคัญคือเป็นการรณรงค์ให้เด็กเยาวชนไทยทั่วประเทศนั้นห่างไกลการพนัน เพราะการพนันนั้นคือเส้นทางของการสู่ ความอับจนหรือความล้มเหลวในชีวิต จากประสบการณ์ของเด็กและเยาวชนหลายคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษา จะต้องนะครับสิ้นสุดชีวิตการศึกษา หรือแม้กระทั่งหมดอนาคตจากการที่ติดการพนัน และทำให้เขาจะต้องหลุดออกจากระบบการศึกษานะครับ แม้ว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราได้ดูแลสังคมในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างวัด สร้างโรงเรียนนะครับสร้างโรงพยาบาล และดูแลสาธารณกุศลโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าการสนับสนุนโครงการนี้นะครับก็คือโครงการคิดใสไทยแลนด์และโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับให้เยาวชนคนไทยห่างไกลการพนันถือเป็นวัตถุประสงค์หลักที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีกับประเทศนะครับและนี่คือหนึ่งในความภูมิใจที่ต้องบอกว่าทำให้ในปีนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นได้รับรางวัลจากกระทรวงการคลังนะครับในฐานะรัฐวิสาหกิจดีเด่นในการพัฒนารัฐวิสาหกิจสู่ความยั่งยืนและโครงการคิดใสไทยแลนด์ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้กรรมการที่ตัดสินเห็นว่าเราสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับประเทศไทยและนี่คือความภูมิใจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสิ่งที่เห็นในปีนี้คือเห็นเด็กและเยาวชนคนไทยนั้นมีความเข้มแข็งทางความคิดสติปัญญาและมีความสามารถมากมายนะครับและเขาก็จะเป็น เยาวชนที่เป็นทูตสันถวไมตรี ในการที่ไปบอกกับน้องๆ เยาวชนทั่วไปว่าให้ห่างไกลการพนันซะ อย่าเข้าสู่การพนันอะไรเลย เพราะนั่นจะทำให้สู่เส้นทางของความเสียหายในชีวิตครับ
เรียนถามทางท่านผอค่ะ เราในฐานะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ปีนี้ค่ะเรามองเห็นศักยภาพอะไรของน้องๆบ้าง
แน่นอนครับในทุกๆปีนะครับโดยเฉพาะปีนี้ น้องๆเยาวชนคนไทยเนี่ยมีความสามารถมีความเก่งในหลายๆด้านมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆใช้เวทีนี้นะครับแสดงออกอย่างเต็มที่สุดความสามารถใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยแสดงออกเพื่อที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจมากในเวทีนี้นะครับในคิดใสไทยแลนด์นะครับซึ่งเป็นซีซั่นที่เก้าแล้วนะครับทำให้มีเวทีให้กับน้องๆเยาวชนคนไทยที่มีความเก่งเนี่ยนะครับซึ่งในปีนี้เก่งและโดดเด่นมากนะครับมาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ใช้ความสามารถในทางที่ถูกต้องนะครับจะได้ห่างไกลจากการพนันนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเขามีความรู้นะครับมีความรู้เท่าทันเรื่องการพนันก็จะห่างไกลและก็จะเป็นเกราะป้องกันนะครับเยาวชนน้องๆโตขึ้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับก็ทำให้ประเทศชาติเจริญเป็นสิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
เรียนถามทางดรวิลินทิลาบ้างอะค่ะ รูปแบบของปีนี้อะค่ะมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
รูปแบบในการดำเนินงานในปีนี้เราจะมุ่งเน้นให้น้องๆมีทักษะในเรื่องของการเป็น Influencer เพราะเราต้องการให้เขาสร้างเครือข่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่อยู่ในค่ายเขาก็จะได้รับการอบรมแล้วก็พัฒนาวิธีการเทคนิคต่างๆในการที่จะทำคลิปเพื่อจะรณรงค์สร้างเครือข่ายเยาวชนทั่วประเทศเป็นกรณีพิเศษนะคะและนอกเหนือจากนั้นก็คือคิดใสไทยแลนด์ในปีนี้เราจะเน้นย้ำคอนเซปต์ที่จะให้เยาวชนได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยเป็นกรณีพิเศษค่ะ
ค่ะอยากให้ขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็ผลักดันให้เยาวชน
ค่ะ ขอขออนุญาตให้ท่านเลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิขอบพระคุณเลยนะคะ
คือในในแง่ของมูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยนะครับ ซึ่งได้รับความไว้วางใจอย่างสูงจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่กรุณาให้การสนับสนุน งบประมาณในการจัดทำโครงการนี้นะครับ ในปีนี้เนี่ยผมเห็นถึงความพิเศษจริงๆนะครับ ที่เด็กไทยใน Gen Z เนี่ยเราไม่คิดเลยว่าเขาจะซึมซับ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงเอาไว้ได้อย่างซาบซึ้งจริงๆนะครับ แล้วเขาก็ถ่ายทอดออกมาในในสไตล์ของคน Gen Z ได้อย่างดีนะครับ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เด็ก ที่เข้าร่วมโครงการนี้ทุกคนผมว่าเขามีความสามารถพิเศษโดยเฉพาะปีนี้สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า หลายๆคนมีทักษะในการแต่งเพลงด้วยตัวเอง แล้วก็ออกแบบการแสดงด้วยตัวของเขาเองนะครับ แล้วก็ออกมาอย่างประทับใจจริงๆครับ
ก็ในนามของมูลนิธิปัญญาวุฒิขอกราบขอบพระคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างสูงค่ะที่ได้เห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนและท่านได้ให้การสนับสนุนมาถึงซีซั่นเก้าแล้วนะคะก็เป็นที่ภาคภูมิใจของพวกเราว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านเป็นองค์กรในการพัฒนาชาติอย่างแท้จริงค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ